เพราะว่ากิ่งมันจะใหญ่ กิ่งมันใหญ่แล้วมันพุ่งออกไปได้ยาวอ่ะอ่ามันเหมือนคนเข้าแต่ว่าบางคนก็ยืนอย่างนี้ บางคนก็ยืนอย่างนี้ บางคนก็ยืนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
คนละท่า
น้องยักษ์คิ้วเราวัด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 โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการยักษ์เขียวนะครับ
ยักษ์เขียว
โอ้โหวันนี้มาน้องยักษ์คิ้วเราวัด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 โอ้โหเต็ม้เต็มโอ้โหน้องยักษ์คิ้ว
โอ มุก อันนี้มุก
ไม่มุกอะมึนอยู่ นี่เรามาอยู่ใต้ต้นที่แบบมีสไตล์มากเลยนะต้นนี้ใหญ่ใหญ่โต
ต้นอะไรคะเนี่ยใหญ่มาก
ใหญ่โตใช่ ชื่อมันจะแอบตกใจนิดนึง
ว่า
กระทิง ต้นกระทิงเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดระยองครับ นี่
อ๋อ ก็คือ
ริมริมทะเลเหมือนกันใช่ใช่เนี่ยฮะจะสังเกตว่า
ริมทะเลเหมือนกัน
EP ผ่านๆมาเรามีหลายต้นแล้วนะ ที่เราเป็นต้นไม้ทนเค็ม กระทิงก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นไม้ทนเค็มมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความพิเศษของมันคือความกว้างของมัน มันจะแผ่แล้วมันจะกว้างออกไปนะครับ แล้วความรู้สึกของต้นกระทิงเนี่ยมันจะเป็นแบบแมนๆอ่ะ เพราะว่ากิ่งมันจะใหญ่ กิ่งมันใหญ่แล้วมันพุ่งออกไปได้ยาวอ่ะอ่าน้องคิวคิดว่าเนี่ยลักษณะมันเป็นกิ่งใหญ่ๆ แล้วแบบกางออกไปได้กว้างๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงเนื้อไม้มันต้องเป็นไงฮะ
แข็งแรง
แข็งต้องแข็งแรงนะครับ แล้วก็เหนียวแล้วก็พอที่จะรับน้ำหนักกิ่งใหญ่ ๆ ของมันอยู่ได้อ่าใช่ไหมแต่ว่าไอ้กระทิงเนี่ยมันมีความเป็นอินดี้ของมันอยู่
คือ
คือมีความเป็นตัวของตัวเองของมันอยู่ คือถ้าสังเกตถ้าเราเอาต้นกระทิงเนี่ยไปปลูกเรียงกันเป็นแถวนะใครบอกว่าอุ้ยงั้นกระทิงเจ๋ง เราปลูกเป็นไม้ริมถนนเลยแล้วกัน เจ๋ง
เพราะว่า
เพราะแต่ละต้นมันจะมีมันจะมีความเป็นตัวของตัวเอง มันจะโตไปแบบรูปทรงไม่เหมือนกันแต่ละต้น
ก็คือ ไม่เหมือนกันเลยสักต้นเดียว
ใช่ มันจะไม่เหมือนกัน มันจะออกไป มันจะควบคุมให้เหมือนกันเนี่ยยากไม่ได้
ค่ะ
บางชนิดเนี่ยมันจะมีฟอร์มมาตรฐานของมัน โตขึ้นไปยังไงเป็นอย่างนั้น ปลูกเรียงเป็นแถวได้อย่างเงี้ยสวยงามเรียบร้อยเป็นระเบียบ แต่ว่าต้นกระทิงถ้าเอาไปเข้าแถวปุ๊บเจ๋ง มันเหมือนคนเข้าแถวว่าบางคนก็ยืนอย่างนี้ บางคนก็ยืนอย่างนี้ บางคนก็ยืนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออคนละท่ากัน
คนละท่า
มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้เดี่ยวๆนะใช้เดี่ยวๆใช้เป็นแบบจุดเด่นใช้เป็นแบบปลูกต้นเดียวเนี่ยมันจะแสดงความความเป็น artist ของมันอะความฟอร์มของมันได้แบบอย่างเต็มที่
คล้ายๆเป็น art piece
เออ อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้นนี่แหละนี่คือความน่าสนใจของกระทิงนะครับแล้วที่มันได้ชื่อนี้นะ
installation art ค่ะ
ต้องท้าความไปถึงชื่อวิทยาศาสตร์นิดหน่อย คือ Calophyllum inophyllum Calophyllum เนี่ย calo นี่มาจากคำว่า kalos แปลว่า beautiful
คาร์ลอส
เออว่า beautiful สวยใช่ไหมครับ
ค่ะ
phyllum เนี่ยเอ่อแปลว่าใบ
ก็คือใบสวยอย่างนี้
ไฟรัส ใช่ใบสวยนี่นี่เจอตรงนี้พอดีเลย นี่เห็นไหมฮะ นี่ลองให้คิวดูปักเห็นไหมื
อ ม
จะสังเกตใบมันเนี่ย
มันแผลบเลย
มันแผลบเลย มันแผลบเลยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นปกติของไม้ทนเค็มริมทะเล เพราะว่ามันมันมันแล้วเกลือไม่เกาะอ่าใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วแล้วดูเส้นใบมันเนี่ยแบบละเอียดยิบเลยแล้วก็แบบ เนียนเลยอ่ะ นะครับรู้ไหมน้องน้องจะคิดว่าใบของมันเนี่ยเอาไปเบื่อปลาได้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้ว
ทำยังไงคะ
เออถ้าใครไม่รักน้ำไม่รักปลา <laughs> เบื่อปลาก็ <coughs> มันมันก็จะมีสารมียางอยู่ในใบนี่แหละ แล้วเขาก็ใช้ไปเบื่อปลาได้
ก็คือขยี้ขยำมันให้ยางมันออกมา
ละลายน้ำ อะไรอย่างนั้นนะครับอ่าแล้วก็ <coughs> เอ่อจะว่าไปเนี่ย ถ้า คนจะใช้เนื้อไม้ <coughs> เนื้อไม้แข็งนะไม้กระทิงอ่ะใช้ต่อเรือก็ได้นะครับหรือใช้ทำไม้หมอนรางรถไฟก็ยังได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับกระทิงและอยากพี่ยักษ์เขียวอยากจะเชียร์ให้ทุกคนปลูกเหมือนกันนะครับก็คือเนี่ยฮะมันจะมีผล
อ๋อ
ถึงฤดูมันจะมีผลจริงๆมันมันจะมีดอกก่อนมีผลอยู่แล้วแหละนะดอกก็จะเป็นดอกเออเล็กๆสีขาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ติดต้นไม่นานเท่าไหร่หรอกถ้าฝนตกหรือลมพัดมาแรงเดี๋ยวมันก็ร่วงไปอะไรเงี้ยฮะพอถัดจากดอกเสร็จมันก็จะเป็นผลนะครับผลก็จะเป็นเท่านี้ เออนะครับแล้วจะสังเกตเห็นว่าผลเนี่ยมีรอยกัดแทะแทบจะทุกผลเลยนะครับแปลว่า
อ่า ทุกอันเลย
อืมแปลว่าผลมันเนี่ยมีประโยชน์กับสัตว์แน่ๆคนคงไม่กินอ่ะหรือหรืออยากชิมไหม
ไม่ไม่อยากค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าดีก็คือว่าเราสามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ต้นนี้แล้วให้ประโยชน์กับระบบนิเวศให้ประโยชน์กับสัตว์ต่างๆได้
อันนี้พี่ยักษ์เขียวเคยลองหรือยังคะ
เออ ยังฮะ
ลองไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้แบบเออเบื่อเบื่อโลกโลกโลกนี้มากๆก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยลองก็ได้นะ
<laughs> โอเค
นะครับแต่เนี้ยเออกระลงกระรอกมาแทะได้มาอะไรได้มันก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์นะครับเป็นที่พักพิงของสัตว์เป็นอาหารสัตว์ต่างๆนะครับพี่เขียวย้ำอยู่เสมอว่าปลูกต้นไม้ใหญ่ให้มีเมตตามากๆนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมของเราของโลกโลกมนุษย์เราเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่ว่าปลูกต้นไม้เพื่อลดอุณหภูมิหรือเพื่อสร้างร่มเงาร่มเย็นอย่างเดียวแต่สร้างให้ระบบนิเวศให้สิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ยช่วยกันหมุนเวียนพลังงานของโลกมนุษย์ใบนี้ไปอย่างสมดุลนะครับนะโอ้โหนี้จบแบบซึ้ง
ซึ้งๆ ดูมีสาระ
ๆดูมีสาระนะเอาละหวังว่าทุกคนคงได้รู้จักต้นกระทิงเพิ่มมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วไว้เจอกันใน ครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ
ยักษ์เขียว
เขียวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ